สำหรับเพชรตรงนี้นะ มันจะอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับนี่นะฮะ นี่เลยนะครับก็จะได้เป็นรางวัลกิจกรรมของวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไป นี่นะครับผมถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆเหมือนพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ดสกินปืนแบบถาวรนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองนะครับผมทั้งหมด3โค้ดนะครับถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะฮะก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม นะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะฮะก่อนเราจะแจกโค้ด
Chegou a hora,
กันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นในส่วนของแพ็กเกจครับเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครวูฟรานั่นเองนะครับผมจำนวน5แพ็กเกจนะครับผมก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะฮะได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็พี่มีการแจกในสองเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับเป็นชุดพิเศษของอาโลกนะครับจำนวน5แพ็กเกจเหมือนกันนะครับก็ราคา 1,999 เพชรนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยเหมือนกันนะครับได้ครบเลยนะฮะทั้งชุดแล้วก็ตัวละครนั่นเองโอเคแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็นสกินปืนเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็พี่ยังมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่เป็นแบบใหม่ ในส่วนของปรับเปลี่ยนชื่อแบบใหม่นะฮะหรือว่าเป็น2ท่าทางใหม่นะฮะหรือว่าเป็นใน2ชุดใหม่ก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ พี่มีกติกา4ข้อนะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้กติกาข้อแรกนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์ให้ผมว่าทำไมอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook และ UID ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเริ่มที่2 skin ปืน skin ปืนเป็น2เป็น MC1 Griffin Fury นั่นเองนะครับก็เป็น2ของ skin ปืนMC1 บวกอัตราการยิง2เนาะนะครับบวกระยะ1แล้วก็ลูกเร reload นะครับแล้วก็มีสกาอาร์ติกไททันนะครับก็เป็นบวก damage 1บวกอัตราการยิง2ลบ magazine 1นะครับแล้วก็จะมี2เป็น MP0 Flashing Splash นะครับทุกคนครับก็บวก damage 2อัตราการยิง1แล้วก็ลบระยะ1นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ท่าทางของเราจะเป็นใน2ท่าทางอันนี้เลยครับเป็น2ท่าทาง Baby Shark ดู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  Baby Shark อันนี้เลยนะครับแล้วก็กระเป๋าครับผมเป็นในส่วนของกระเป๋านี่เลยครับกระเป๋าพี่หลามนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกระเป๋าอันนี้นะครับไหนนี่เลยนะครับเป็นส่วนของกระเป๋า Royal Straight Flush นั่นเองอันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะกระเป๋ามันดูแบบเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดของเราถ้าอยากได้โค้ดกันก็อย่าลืมทำตามกติกาพี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่บอกโค้ดว่าอยู่ตรงไหนก็ให้น้องๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่พาอัปเดตเกมก่อนแล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอเติมเพชรก่อนแล้วกันนะนะครับก็ถ้าไม่เติมเพชรนี่ก็ไม่ได้นะทุกคนครับโอเคนะครับทุกคนครับ สำหรับเพชรตรงนี้นะ มันจะอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับนี่นะฮะ นี่เลยนะครับก็จะได้เป็นรางวัลกิจกรรมของวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไป นี่นะครับผมถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆเหมือนพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับโอเคเดี๋ยวกดตกลงไปเลยดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราไปในส่วนของหน้าร้านค้ากันนะครับ ร้านค้าก็จะมีสองเป็น อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Android มันให้ pre-order 1,000 เพชรนะครับสำหรับตรงนี้กระทะ ก็ย้อมแมวอ่ะ <laughs> นะครับแต่ว่าชุดสวยดีนะครับแล้วก็มีสองนี่เลยนะครับ Free Fire featuring นะฮะ X ดีกว่าเรียกว่า X ดีกว่านะ เป็นดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอไปเพลงก่อนนะฮะคือเพลงเพราะมากพี่อยากให้มาฟังกันนะครับ อันนี้คือพี่มีหมดแล้วเว้ยนะครับพี่ก็เลยไม่อยากสุ่มให้ดูนะอันนี้คือมีหมดแล้วจริงๆนะครับมีขาดด้วยซ้ำนะไม่ขาดด้วยซ้ำเหลือด้วยซ้ำนะครับอันนี้แล้วก็มี2ท่าทาง Pump It Up นั่นเองนะครับนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น บูฟรานะครับนี่บูฟรานะครับ 1,199 เพชรก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะนะครับนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับมาดูในส่วนของไลฟ์สดในวันที่ 29 นี้นะครับเวลา 14 นาฬิกานะถ่ายทอดสดผู้ดูพร้อมกันถึงรับเลยนะฮะนี่ 100,000 คน 200,000 250,000 นะครับ 300,000 ก็รับ skin ปืนถาวร 100,000 ก็รับในส่วนของท่าทางนั่นเองนะของพวกนี้เคยแจกบ่อยแล้วนะครับก็จะไม่พูดถึงดีกว่านะครับก็มีFFCS นะ Asia Series นะไม่ใช่อาเซียนนะ Asia Series นะครับก็ตรงนี้มี login 6-7 วันนะครับ อันนี้ใครมารับวะ <laughs> ใครมารับวะโอเคนะฮะช่างมันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรม FC ตรงนี้นะฮะอันนี้พี่ยังไม่ได้ทำเลยอะตรงเนี้ยนะฮะพี่ยังไม่ได้ทำเลยอะ คือไปขอรับก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย refresh เพื่อเริ่มนับใหม่ โอเคนะครับ refresh ให้ refresh นะครับ ฮึบ เอา refresh แล้วอ่ะ Refresh แล้วอ่ะรับไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ย รับไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย รับไม่ได้แล้วรางวัลใหญ่อ่ะรางวัลใหญ่เป็น ระเบิดอ่ะทุกคนแล้วผมรับยังไงมันเหลือ19 ชั่วโมงแล้วว่า โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ refresh ไม่ได้อ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันรับไม่ได้อ่ะ refresh เพื่อรับใหม่ แล้วผมจะรับยังไงอ่ะโอ้ก็มีมาเชียร์ทีมไทยนะก็อย่าลืมมาเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับตรงนี้นะฮะนะครับแล้วก็นี่นะครับมี Final Live นะครับแล้วก็เชียร์ทีมโปรดนี่ก็อย่าลืมมากดไลค์ตรงนี้ สามารถกดไลค์ได้เลยเนี่ยทีมไทยอะไรเอ่ยยังไงก็สามารถกดไลค์กันได้นะครับตรงนี้เนาะ EXP นะ KOG นะ3ทีมนี้คือเป็นทีมไทยนะครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็เป็นกำลังใจให้ทีมไทยกันดีกว่านะครับทุกคนครับนะครับก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเชียร์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมมาดีกว่านะฮะอันนี้นะครับซื้อขั้นสิทธิ์นะ 1,000 เพชรนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอ รับตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับนี่นะรับเบิ่มแล้วก็ตรงนี้มีบาร์สองตรงดูแข่งขัน FCS ของฟรีเพียบนะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้นะจะมีในส่วนของเป็น ร้านค้านะร้านค้าไม่ใช่ร้านค้าดิเป็น Lucky Royale นะครับอาหารนี่ก็อย่าลืมมา ส่งมาด้วยนะเป็น Hyper Street นะครับแล้วก็มีดาชานะครับตรงนี้นะครับแล้วโอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอซื้อในส่วนของอันนี้ ต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อยังก็ต้องซื้อ70 80 2,400ครับ ตึ๊ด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 กาตูเป้โอเชโอเดชิกาโอ990ตึ๊ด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  ตึ๊ดนี่30ฮึบ เอ้าเฮ้ย มันต้อง9นี่หว่า7 8ฮึบนี่นะครับ9 9 9 9 9 9นะครับ หล่อเท่ปะล่ะหล่อเท่นะครับนี่ส่วนใหญ่จะขั้นพันหมดเลยนะไอ้ที่99เนี่ยพี่รับได้แต่พี่ไม่รับนะครับนะเพราะมันเลขสวยดีนะครับโอเคนะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรม pre-order กันดีกว่านะครับนี่นะ pre-order ช่วงหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ รับกระทะดีกว่านะครับนี่นะครับผมรับมาเลยนะสำหรับกระทะ Android อ่านไม่ออกได้หรอ <laughs> ช่างมันนะฮะก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวรับของปุ๊บนะฮะ โหซีซั่นหน้าก็ต้องซื้อขั้นอีกช่างมันนะครับเราซื้อบ่อยอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนครับโอเคแล้วก็ กิจกรรมคือมันไม่ค่อยมีอะไรมาเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะแบบกิจกรรมให้สุ่มอ่ะคือไม่ค่อยมีเลยจริงๆนะพี่บอกเลยว่ามันไม่มีเลยจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมสุ่มพวกนี้ก็มี skin ปืนนะฮะอันนี้อีก11วันแล้วก็อันนี้อีก11วันเหมือนกันนะครับก็ดาชาตอนนี้พี่แนะนำให้ไปสุ่มกันเนาะสำหรับพวกที่แบบชอบหนีนะฮะ <laughs> อันนี้จริงผู้ชอบหนีไปสุ่มกันเลยนะสำหรับดาชาก็มีกิจกรรมนี่เลย FI X ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer นี่ครับ คิมิโนะ <laughs> คิมิสึโนะยายบะนั่นเองนะครับโอ้โหแต่อันนี้พี่ไปดูมาแล้วนะคือสนุกมากสนุกมากบอกเลยทั้งซึ้งทั้งมันบอกเลยฉากต่อสู้ดีแม่งยกนิ้วให้นะครับพี่แบบ ให้เป็นอนิเมะอันดับหนึ่งตลอดกาลในนี้อ้อมอกในอ้อมใจพี่เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะฮะใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับ ผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
Chegou a hora,
หล่อเท่หล่อเท่
solta o som.
เต้นเต้นโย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  มันนานนะท่านี้ทุกคนโอเคนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บบ๊ายบายปิ้วไปแล้ว